ธรรมสวัสดีผู้ปกครองและนักเรียน ที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้ขออนุญาตฝากคลิปนะครับ ไปยังผู้ปกครองและก็ ตัวแทนนักเรียนป .5 ป .6 ที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าอบรมในเรื่องของศาสนพิธี นะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้กองศาสนพิธีกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจะได้มาสอน นะครับ มุ่งเน้นให้เด็ก นะครับได้รู้จักเกี่ยวกับศาสนพิธี โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนพิธีของศาสนาพุทธ และก็ศาสนพิธีในกิจกรรมงานบุญ นะครับ ทั้งงานมงคลและงานอวมงคลนะครับพรุ่งนี้ในเวลา 8:30 น.ถึงเวลา 11:30 น.นะครับ แล้วเด็กๆที่รับคัดเลือกโดยเฉพาะยิ่งป .5 ป .6 นะครับให้มาถึงโรงเรียนอมรศึกษาในเวลาประมาณ 8 นาฬิกาตรงนะครับ เพราะว่าจะมีการลงทะเบียน แล้วก็ตรวจวัดไข้ตามปกติ นะครับ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับ แล้วก็เข้าสู่ศาลาการประเรียนซึ่งจะมีพิธีเปิด โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดอัมพวัน แล้วก็คณะพี่ๆนะครับจากหน่วยงานกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม เสร็จแล้วเราก็จะเข้าสู่กิจกรรม นะครับ ซึ่งมีเรื่องน่ารู้ต่างๆมากมาย นะครับ ถ้าหากผู้ปกครองว่างเว้นจากภารกิจก็ขอเชิญเจริญพรมาชม หรือมารับฟังการบรรยายรับข้อมูลดีๆนะครับ จากกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมในวันพรุ่งนี้ นะครับ เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จนะครับ เราจะมีเกียรติบัตรให้กับเด็กๆทุกคน นะครับ ที่เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งแรก นะครับ ที่ได้เปิดการอบรมในเรื่องของศาสนพิธีและแล้วเด็กๆที่รับคัดเลือก มาอบรมในวันพรุ่งนี้จึงเป็นเรื่องดีๆ นะครับ แล้วก็ฝากไปยังผู้ปกครองด้วยนะครับ เด็กๆอนุญาตให้นำโทรศัพท์มือถือ นะครับ มาที่โรงเรียนได้แล้วก็มาใช้ในการบันทึกภาพ หรือเก็บข้อมูลดีๆ ที่พี่ๆได้อบรม นะครับ ได้สาธิต แล้วก็ได้บรรยายให้กับพวกเรานะครับ ถือว่าเป็นความรู้ นะครับ แล้วก็หลังจากเสร็จกิจกรรมเสร็จนักเรียนก็รับประทานอาหารที่โรงอาหารใหญ่ โรงอาหารประถมนะครับ เสร็จแล้วก็เดินกลับบ้าน นะครับ หากผู้ปกครองสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่กำลังขึ้นอยู่ในขณะนี้ นะครับ หากจะมาร่วมกิจกรรมยินดีนะครับ ผู้ปกครองทุกท่านหรือท่านใดที่สนใจ นะครับ ขอฝากไว้กับทุกท่านในวันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืม 8 นาฬิกาตรงเจอกันที่โรงเรียนอมรศึกษา นะครับ ธรรมสวัสดีครับ